สวัสดีครับ เนื้อหาในคลิปนี้เฉลยข้อสอบคณิตศาสตร์ประยุกต์ 1 สอบเมื่อวันอาทิตย์ที่ 9 มีนาคม 2568 คำถามข้อที่ 27 ถ้าจำนวนเชิงซ้อน z1 เท่ากับ3 ลบ 2i และจำนวนเชิงซ้อน z2 เท่ากับ1บวก 5i แล้วนะขนาดของนะ z1 กำลัง2บวก2คูณ z1 z2 บวกกับ z2 กำลัง2มีค่าเท่าใดนะโจทย์ข้อนี้มีวิธีทำอย่างน้อย2วิธีนะ2วิธีที่แนะนำก็นี่วิธีที่1วิธีที่2นะจะมองเป็นนะเวกเตอร์วิธีที่3ก็ทำได้นะแต่ในคลิปนี้แนะนำ2วิธี z1 เท่ากับ3ลบ 2i z2 เท่ากับ1บวก 5i นะขนาดของมันตัวนี้เนี่ยนะมีค่าเท่ากับขนาดของ z1 บวก z2 กำลัง2นะแต่นี้โดยสูตรนะขนาดของนี้กำลัง2คือ z1 บวก z2 คูณกับคอนจูเกตของมัน z1 บวก z2 ก็กลายเป็น4นะบวก 3i คอนจูเกตตัวนี้ก็เป็น4ลบ 3i คูณกันก็เป็นนะ4กำลัง2นะลบ 3i กำลัง2ก็กลายเป็นบวก9เป็น25อันนี้ใช้สูตรนะขนาดของจำนวนเชิงซ้อนกำลัง2คือตัวมันคูณคอนจูเกตวิธีที่2นะ i ก็รู้กันอยู่แล้วนะ square root ลบ1 z1 คือ z2 คือนะตัวนี้ก็เอา3ลบ 2i ยกกำลัง2ตัวนี้ก็จำนวนเชิงซ้อน2ตัวนี้คูณกันก่อนแล้วคูณด้วย2ตัวนี้ก็ z2 ทั้งหมดยกกำลัง2รวมเทอมได้เป็น7บวก 24i ขนาดของตัวนี้นะ square root ของ49บวก24กำลัง2ออกมาเป็น25นะเวลาสอบเจอคำถามนี้ก็ตัดสินใจกันเองนะจะใช้วิธีนี้หรือจะใช้วิธีนี้พบกันใหม่ข้อต่อไป สวัสดีครับ